ครับทักทายกันบ่ายนี้ที่ วัดป่าภูเขาแดงนะครับ 14 กันยายน 2565 นะครับบ่ายแก่ๆของวันนี้นะครับ ก็ ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะครับ แต่ก็ เริ่มที่จะจางหายไปแล้วนะครับ เหลือไว้คงความ ร้อนความแดดจ้านะครับ ของวัดป่าของเราที่นี่ นะครับ ก็ ขอนำบรรยากาศภาพ วิวสวยๆนะครับกับ วัดป่าภูเขาแดงของเรานะครับ และที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นั่นก็คือ ฐานของพระมหาเจดีย์นะครับที่ จะได้สร้าง ขึ้นไว้นะครับ เพื่อเก็บ ไว้ให้ลูกให้หลานให้ท่านผู้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะครับ พุทธศาสนิกชน ที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนา กันต่อไปนะครับ วันนี้ ทางวัดป่าภูเขาแดงของเราพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ของเราท่านได้ วางศิลาฤกษ์ไว้นะครับ ก็ เพื่อที่จะ สร้าง พระมหาเจดีย์ นะครับขึ้นไว้ณที่ตรงนี้ นะครับ ก็ ยังรอนะครับท่านผู้มี ความศรัทธาและก็ท่านที่จะมาร่วมช่วยกันสร้างนะครับ ลูกศิษย์ลูกหา นะครับ ทุกๆท่านทุกๆหมู่เหล่านะครับ ไม่ว่าจะอยู่ ใน หรือนอกประเทศนะครับ จะใกล้หรือไกลนะครับ ก็ ขอเรียนเชิญนะครับ ได้มาร่วมช่วยกันสร้าง นะครับ เอาไว้ให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้ ได้มาปฏิบัติมา เยี่ยมชมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีงามนะครับสำหรับพวกเราชาวพุทธศาสนา นะครับ ก็อันนี้บนบริเวณ องค์หน้าลานพระ สังฆจายนะครับ ตรง ลานพระเจดีย์ที่จะ พระมหาเจดีย์ที่กำลังจะ ได้สร้างนะครับ ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านนะครับ เรามาช่วยกันสร้างช่วยกันทำ นะครับทำไว้ให้ลูกให้หลาน นะครับ เพื่อเป็นบารมีฐานต่อไป นะครับ ก็ ขอเรียนเชิญนะครับ ที่วัดป่าภูเขาแดงของเราแห่งนี้ ตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศบนเนินภูเขาเล็กๆนะครับ ที่ อยู่ระหว่างเทือกเขาภูเวียงนะครับ ก็ถือว่าไม่ต่ำมากไม่สูงมากนะครับ ก็ขึ้นมาในระดับที่ พอดีนะครับ แลมองซ้ายขวา ทิศตะวันออกตะวันตกนะครับ ก็ มีแต่วิวสวยๆความสวยงาม นะครับ ก็ถือโอกาส เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วม และก็ในวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงเดือนหน้านี้นะครับ แรม 6 ค่ำเดือน 11 นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ มหากฐินด้วยกันนะครับ ที่วัดป่าภูเขาแดงของเรา ก็ฝากไปยังทุกๆท่านนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล หรือว่าอยู่ในต่างประเทศก็ดีนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อแม่พระครูบาอาจารย์ และก็ท่านผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ หากว่าได้มีโอกาสก็มาทำบุญด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างเก็บเสบียงบุญของเราเอาไว้นะครับ สะสมเอาไว้นะครับ ได้มาช่วยกันทำช่วยกันคิดช่วยกันสร้างนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินร่วมกันณวัดป่าภูเขาแดงของเรานะครับ วันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ บ่ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านโดยทั่วหน้าเจริญพร